สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของแอปเปิ้ลเลยค่ะ สดกรอบนานถึงสองเดือนเลยนะคะ ให้เริ่มที่การเลือกซื้อแอปเปิ้ลเลยนะคะ เราต้องเลือกแอปเปิ้ลที่สีแดงสดนั่นเองค่ะ เนื้อต้องแน่นต้องแข็งไม่เละนะคะ ที่สำคัญต้องไม่มีรอยช้ำด้วยค่ะ เลือกดีมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ หลังจากเราได้แอปเปิลสดๆมานะคะ อย่าเพิ่งล้าง อย่าเพิ่งล้างเด็ดขาดเลยค่ะ ตัวช่วยในการเก็บของเราก็คือถุงกระดาษนั่นเองค่ะ เวลาเราได้ถุงกระดาษมานะคะ อย่าเพิ่งทิ้ง อย่าเพิ่งทิ้งเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะถุงกระดาษนี้แหละค่ะ สามารถช่วยถนอมผลไม้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ที่สำคัญต้องแห้งและสะอาดนะคะ จากนั้นนะคะก็นำแอปเปิลของเรานี่แหละค่ะ ใส่ลงไปในถุงได้เลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูนะคะ หลังจากเราใส่ลงไปในถุงกระดาษนะคะ ก็ทำการปิดปากถุงได้เลยค่ะ ปิดปากถุงให้สนิทเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็นำไปแช่ช่องผักปกตินี่แหละค่ะ ใช่แล้วค่ะ ช่องผักปกตินี่แหละค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็มีแอปเปิลสดๆกรอบๆไว้ทานแล้วล่ะค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ